สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับไก่โจนครับ กับบรรยากาศยามเช้าครับพี่น้องบรรยากาศริมมูลยามเช้าๆครับพี่น้องครับ โอ้ น้ำ บรรยากาศริมมูล ยามมื้อเช้า อยู่ใกล้น้ำอากาศเย็นเย็นเลยครับพี่น้องครับเย็นสบายครับพี่น้องครับ เย็นสบาย เพราะว่า <coughs> ไอน้ำมันขึ้นมาจากมูลนะครับพี่น้องครับน้ำก็ลดลงครับพี่น้องครับ น้ำริมมูลก็ลดลง ไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับลดลงไปเรื่อยๆครับเพราะว่ามันเบิดฤดูฝนแล้วนะครับพี่น้องครับ แต่ก็สิมี ฝนมาประปรายเด้อครับแต่ว่าน้ำก็ลดลงเรื่อยๆนะครับพี่น้องครับลดแบบ ลดไปเรื่อยๆนะครับพี่น้องครับน้ำไหลลงไปทางอุบลราชธานีเรานะครับพี่น้องครับ บรรยากาศยามเช้าเดินออกกำลังกายเพื่อสุขภาพครับพี่น้องครับ โอ้ย ขอแสดงความ เสียใจครับกับ ทหารแนวหน้าเราที่เรา ที่เพิ่นเหยียบอันนั้นบึ้มเนาะครับพี่น้องครับโอ้ย จักสิว่าจั่งใดเนาะครับพี่น้องครับ นี่ครับเป็น บรรยากาศยามเช้าๆครับพี่น้องครับพู้นครับพี่น้องครับ ให้จัดการให้มันเด็ดขาดนะพวกก็ เหม็นนี่เนาะพี่น้อง เป็นบรรยากาศยามเช้าๆนะครับเดินออกกำลังกายเพื่อสุขภาพนี่ครับพี่น้องครับสุขภาพดีไม่มีขาย ถ้าอยากได้ต้องทำเองครับพี่น้องครับ เราต้องเดินออกกำลังกายนะครับพี่น้องครับเพื่อสุขภาพที่ดีของเรา เดินออกกำลังกายเพื่อสุขภาพดีของเรานะครับพี่น้องครับ กับบรรยากาศยามเช้าๆริมมูล ริมแม่น้ำมูลครับพี่น้องครับ ริมแม่น้ำมูล อำเภอราศีสไลยครับบรรยากาศดีดีพี่น้องครับ อากาศลมเย็นๆ เดินวันละนิดนะครับพี่น้องครับแค่ขยับก็ออกกำลังกายแล้วออกมาย่างยามมื้อเช้าพี่น้องครับ ยามมื้อเช้านี่อากาศมันสิ คนบ่ทันตื่นเนาะบางทีบางคนคนบ่ทันตื่นคนบ่ทันได้ไปเฮ็ดงานเฮ็ดการนะครับพี่น้องครับ บรรยากาศมันก็จะนิ่งนะครับอากาศมันก็จะ บริสุทธิ์เนาะครับพี่น้องครับ อากาศยามเช้าๆ นะ ไปชวนพาพี่น้องมาเบิ่งว่าน้ำมันลดขนาดใดครับพี่น้องครับ พู้นน่ะพี่น้องเบิ่งลดลงไปแบบหลายเติบแล้วพี่น้องครับลดแบบ สุดยอดแล้วครับพี่น้องครับลดไปเรื่อยเรื่อยๆนะครับพี่น้องครับพู้นล่ะครับพี่น้องครับ โอ้ล่ะพี่น้องครับ บรรยากาศก็สิ เบิ่งไก่โจนให้เบิ่งพู้นไหลริมมูลบ่ครับพี่น้องครับ นี่เห็นบ่ ลดลงหลายเติบครับบรรยากาศยามเช้าๆครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็วันอังคารที่สิบเอ็ดนะครับเนาะสิบเอ็ดพฤศจิกายนนะครับพี่น้องครับ ขอบคุณพี่น้องที่แวะมารับชมไก่โจนนะครับขอบคุณหลายๆนะครับพี่น้องครับ ผู้ใดเม่นคลิปนี้ก็ให้ร่ำให้รวยนะครับเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีนะครับพี่น้องครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับคลิปนี้แค่นี้ก่อนครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ